ส่วนนอกจากการแก้ปัญหาน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่แล้ว ชาวบ้านบางแห่งนั้นเกิดความขัดแย้งกันเอง เพราะว่าพยายามที่จะแก้ปัญหาในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่เพียงแต่เรื่องของการเปิดปิดประตูระบายน้ำที่ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านที่อาศัยอยู่คนละฝั่งของแม่น้ำแต่ว่าก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือการทำแนวคันดินก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะ อย่างเช่นการทำแนวคันดินที่บริเวณถนนหทัยราษฎร์ซึ่งเกิดจากชาวบ้านไปสร้างคันดินขึ้นมาเองแล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งขึ้นระหว่างชาวลำลูกกากับชาวคลองสามวา โดยที่หน่วยงานของรัฐยังไม่มีบทบาทที่จะอธิบายว่าคันดินนี้มีผลกระทบหรือว่ามีประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองฝั่งอย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณสถาพร พงษ์พิพัฒน์วัฒนาค่ะ
นี่เป็นสภาพบ้านจัดสรรหลายแห่งในอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำถนนหทัยราษฎร์ซึ่งจมอยู่ใต้น้ำและได้รับผลกระทบอย่างหนักแม้ชาวบ้านที่นี่จะเข้าใจดีว่าต้องถูกน้ำท่วมแต่พวกเขาก็สงสัยที่เมื่อปลายเดือนก่อนมีการทำคันกั้นน้ำขึ้นจากประชาชนอีกฝั่งของถนน ส่วนนี้เป็นสภาพบ้านเรือนของประชาชนในเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำเหนือที่ไหลลงมาจากฝั่งปทุมธานีทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆบางบ้านต้องออกมาใช้ชีวิตอยู่บนริมถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนรอบนอกลำลูกกา จุดที่ผมยืนอยู่คือถนนหทัยราษฎร์นะครับซึ่งเป็นแนวคันกั้นน้ำของกรุงเทพมหานครครับขวามือของผมจะเป็นเขตคลองสามวาของกรุงเทพมหานครแต่ถ้าไปทางซ้ายมือก็จะเป็นเขตของอำเภอลำลูกกาในจังหวัดปทุมธานีนะครับจุดนี้เป็นจุดที่มีความขัดแย้งอยู่ในพื้นที่ครับเพราะว่าบริเวณใต้สะพานมอเตอร์เวย์ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับจะมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาทำคันดินกั้นไว้เพื่อไม่ให้น้ำจากคลองหกวาสายล่างในเขตอำเภอลำลูกกาไหลเข้าไปสู่พื้นที่เขตคลองสามวามากเกินไปนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ประชาชนทั้งสองฝั่งนั้นมีความคิดเห็นไม่ตรงกันครับชาวบ้านที่อยู่ในเขตคลองสามวายอมรับนะครับว่าพวกเขามาทำคันกั้นดินนี้ด้วยตัวเองไม่ใช่หน่วยงานราชการใดๆเข้ามาทำครับแต่ปัญหาก็คือว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานราชการใดที่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่าคันดินที่กั้นอยู่นี้นั้นจะมีประโยชน์หรือมีโทษอย่างไรกับพื้นที่ทั้งสองฝั่งที่ต่างก็ได้รับผลกระทบครับ แนวคันดินที่เป็นปัญหานี้ตั้งอยู่ใต้สะพานข้ามถนนกาญจนาภิเษกที่เป็นปัญหาเพราะช่วงใต้สะพานกลายเป็นทางผ่านของน้ำที่เอ่อล้นจากคลองหกวาสายล่างมุ่งลงไปยังเขตคลองสามวาทำให้ประชาชนในเขตคลองสามวาซึ่งอ้างว่าได้รวบรวมเงินกันเอง ห้าหมื่น บาทมาสร้างแนวคันดินและเสริมกระสอบทรายเป็นไปเพื่อป้องกันมวลน้ำขนาดใหญ่ทะลักเข้าเขตคลองสามวา
คือว่าเราก็กันเองค่ะเรารวมตัวชาวบ้านเนี่ย เราเรียอะไรมาซื้อกระสอบทราย และบังเอิญเราไปของงบของบึงคำพ้อยเขามาช่วยเราสองคันรถสิบล้อ ไอ้ลูกทรายนะคะ อบตค่ะเขามาช่วยแล้วเราก็เกณฑ์คนมาไอ้นี่กันมากอกกระสอบทรายก็กั้นกัน และคือเราขอแรงรถหน่วยงานบนที่เขาทำบนทางสูงนะคะเขาเอารถมาช่วยเรากั้น รถแมคโคร เพราะว่าเรากลัวน้ำนี่จะทะลักนี่เข้าไปมาก เพราะเราคิดว่าจุดนี้มันสำคัญยิ่งกว่าทศนะคะ เพราะมันความกว้างมันเยอะเนี่ยคุณดูสิความกว้างมันเยอะเลย
การตั้งแนวคันดินสูงเกือบสองเมตรนี้กลายเป็นสิ่งที่ประชาชนซึ่งอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหลายแห่งในจังหวัดปทุมธานีมองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ระดับน้ำที่ท่วมบ้านเรือนพวกเขาสูงขึ้นมากจึงรวมตัวกันไปประท้วงเมื่อหลายวันก่อนพร้อมระบุว่าได้เจรจากับชาวคลองสามวาถึงความสูงของคันดินที่พอรับได้แล้วแต่ก็ไม่เป็นไปตามที่เจรจาไว้
ความสูงของเขื่อนและระดับน้ำในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นี่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ นี่คือคันดินที่กั้น แล้วพอถัดมานะครับ นี่คือภาพต่อมาวันที่ สามสิบ ครับ สามสิบ ตุลาความสูงของเขื่อนก็เพิ่มขึ้นประประมาณ หนึ่งถึงสอง หนึ่งจุดสอง เมตร
ขณะที่ชาวคลองสามวายืนยันว่าจะจัดเวรยามเพื่อปกป้องแนวคันดินนี้เพราะไม่หวังพึ่งหน่วยงานราชการแต่ชาวบ้านฝั่งลำลูกกาต้องการให้มีหน่วยงานราชการเข้ามาชี้แจงว่าแนวคันดินนี้เป็นนโยบายของรัฐหรือไม่
เราขอให้ความร่วมมือจากรัฐบาลหรือใครก็แล้วแต่ที่ระดับสั่งการเนี่ยลงมาคุยกับเรา แล้วก็มาหาวิธีร่วมกันเราคอเจรจาได้หมด
หน่วยงานมาเขาก็บอกให้เราถอยเถอะหน่วยงานของเขตคลองสามวาเขาบอกให้เราถอยเถอะเพราะพื้นที่นี้เป็นเขตของลำลูกกาเขา แต่คือเราก็ยังไม่ถอยไงเราจะขอสู้ต่อไปอีกหน่อย
ไทย พี บี เอส พยายามสอบถามไปยังหน่วยงานรับผิดชอบในพื้นที่หลายส่วนถึงที่มาของแนวคันดินและแนวทางการแก้ปัญหาความขัดแย้งแต่คำตอบที่ได้รับยังไม่ชัดเจนมีทั้งที่บอกว่าเป็นของเอกชนมาสร้างเองและบอกว่าเป็นแนวทางของรัฐบาลแต่ไม่ทราบว่าหน่วยงานใดรับผิดชอบจนพบนายพีรยศนฤบาลปลัดอำเภอลำลูกกาซึ่งยืนยันว่าเป็นการสร้างของประชาชนคลองสามวาไม่ใช่ของหน่วยงานรัฐซึ่งที่ผ่านมาได้พยายามเข้าไปเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วแต่เมื่อยังพบปัญหาก็จะเข้าไปเจรจาอีกครั้ง
ไม่ทราบว่าได้ข้อเท็จจริงหรือว่าได้พูดคุยกันในกลุ่มหรือยังทางราชการเนี่ยจึงจะขอติดต่อประสานงานไปนะครับทางตัวแทนเพื่อรับทราบปัญหาและจะนัดวันเวลาเข้าไปแก้ไขให้ครับ
ล่าสุดอำเภอลำลูกกาได้ติดต่อไปยังประชาชนที่ได้รับผลกระทบในฝั่งอำเภอลำลูกกาแล้วพร้อมนัดหมายจะเข้าไปเจรจาทำความเข้าใจในวันพรุ่งนี้ขณะที่ประชาชนฝั่งคลองสามวายืนยันจะไม่ยอมให้เปิดคันดินนี้ สถาพรพงษ์พิพัฒน์วัฒนาไทย พี บี เอส รายงาน